ภาพนิ่ง ปึ๊บ อ่า สวัสดีครับผ
สวัสดีครับผมชายรัชนนท์ครับ
ม อ่าฮะ ทักทายทุกคนนะ มื้อนี้ก็เฮาก็มาไลฟ์สดอยู่
ครับ
YouTube
ครับผม
เทื่อแรกนะครับ
ครับ
YouTube เฮาก็คนติดตามบ่ทันได้หลายนะครับ คนติดตามบ่ทันได้หลายก็อยากมาลองไลฟ์สดเบิ่งเนาะ
ครับ
ว่ามันสิเป็นแนวใดนะครับ
ลองเบิ่ง
แชร์แชร์ใน YouTube เลยเด้อไลฟ์สดอะ เดี๋ยวรอรอมีคนเข้ามาเบิ่งก่อน มื้อนี้เราไปไสมาก่อนมื้อนี้
มื้อนี้น่ะ
เออ
เฮาก็ไปหาปลาเลยบ่ได้ปลาจักตก
เออ เป็นหยังมันคือบ่ได้ปลา
ก็ปลามันบ่มีมากินเบ็ดเด้เฮ็ดจั่งใดจ้ะ
ไป ไปสองเทื่อแล้วเดะบ่ได้ปลาจักเทื่อ
สงสัยเฮาต้องไปตกเอาอยู่ในตลาดอ่ะไอ้ว่านะ
มันจั่งใด เจ้าจะไปตกเอาอยู่ในตลาดจั่งใด
ตกในตลาดตัวปลามันหลายกระดออยู่หั่นตอนอยู่ในคลองมันบ่มี
<laughs> ตกไว้ในตลาด
เขาเอาไปขึ้นตลาดไปแล้ว ก็เลยต้องไปเอาหั่น
เขาไปขึ้นตลาดไปห้างไปหยังหมดแล้วแม่นบ่อยู่ในน้ำก็เลยบ่มี
เออ แม่นแห้ง
โอ๊ย ตาย สร้างเป็นสร้างว่า
น้ำร้อนปลาเป็นแต่ถ้าน้ำเย็นนี่ปลาตาย
เมื่อ
อืม
แต่ถ้าน้ำน้ำอุ่นนี่
ถ้าน้ำอุ่น <laughs> มันก็ปนได้เลยแหละครับผม อืม
<laughs> ทักทายนะครับ ทักทายทุกคนนะครับที่เข้ามาดู
ครับ
ฝากกดไลก์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้เด้อพี่น้องเด้อ กดคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมติดตามกันหลายๆ ฝากแชร์หลายๆนะครับ
ครับผม
มื้อนี้พวกเราก็ลองมาไลฟ์สดเบิ่งอยู่ในในเพจ เอ๊ยบ่แม่นอยู่ใน YouTube
ใน YouTube
ว่างบ่
บ่แม่น YouTube นะครับ
อิหยัง
บ่แม่นว่า YouTube
<laughs>
ครับผม YouTube ครับ
YouTube บ่แม่น YouTube แม่นบ่
อืม
อืม <chuckles>
กดดีๆนะครับอักขระบ่หลายดอก
เออ เออ
อืม
นั่นอักขระบ่หลาย <chuckles> เอาของมุกเด็ดๆก็ดู ไอ้อำนวยก็ดูอำนวย
โอ้ย อำนวยเหรอ
เออ
ถ้ามีอำนาจ
เออ
แต่ถ้าเราใช้อำนาจไม่เป็นประโยชน์
เออ
มันจะเป็นอำนวย
ฮะ
อืม
อำนวยอะไร
อำนวยหัวขาด
เออ
อำนาจหัวควยเด้
<laughs> เดี๋ยวหัวควายเจ้าคือเหลียวเบิ่งข้อย <laughs> โอ๊ย อ้าว วัสลีนทักมาสวัสดีครับนั่นวัสลีนนั่งโกโมอยู่ <laughs> เกม มา มา เขาไลฟ์สดนำกันนี่มา
มา
ไอ้ ไอ้
ถามมาใช้ตอบได้ทุกปัญหาทุกเรื่องเล่า
อิหยังเกาะวะ มุกเมื่อคืน อ๋อ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋แฟนคลับก็ดู เอฟ ซี สวัสดี ลุงชายสายฮา สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ้าวจ๊ะ จ๊ะแฟนคลับก็ดู จ๊ะก็ดู
กะเอ๋
<laughs> เขาเจ้าสิสยองเด้ <laughs> จ๊ะเอ๋พะนะ
ให้เราเล่นสักที
จ๊ะเอ๋
เขาจะสยองไม่ใช่สยิว
อืม น่าจะสยิวนะแต่ว่า
สยิวหรือสยอง
ไม่น่าสยอง
<laughs> สยองหลายกว่าสยิว
ไม่น่าจะสยองน่าจะสยิว
สยิวด้วย
สยิวสยิวเป็นจั่งใดสยิว
อืม
แบบอาการสยิว เฮ็ดให้เบิ่งกันดู
อืมซีดแล้ว
<laughs>
โอ้ยคือเจ็บคือปวดนี่ล่ะอืมมันซีดแบบนั้น
เออ ดีครับป๋าชาย ถอนไปมื้อนี้
โอ้ย มีมือใดใช้บ่ถอนนั่นน่ะ มันบ่มีจักมือหรอกครับ ประทานโทษขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วง
เออ
ย่านใช้บ่ได้ถอน
อืม
แต่จริงๆแล้วใช้มันถอนคู่มืออยู่แล้ว ทุก
หลาย
ทุกสองชั่วโมง
เออ บุ้ย ทุกสองชั่วโมง
อืม
หลายคนทักถามนะครับว่าลุงชายแบบเห็นจั่งซี้เลาเมาซุมื้อบ่จั่งซี้นะ คือแบบ ตอบว่าจั่งใด คือแบบสไตล์แบบนี้นะครับ
ใช้ก็เป็นจังซี่ล่ะเมาบ่เมาก็เป็นจังซี่
เมาบ่เมาก็เป็นแบบนี้นะครับ เมาบ่เมาก็เป๋ๆปะๆ
ไอ้เรื่องเมาน่ะมันเป็นความจริงอยู่แล้วครับใช้บ่ให้ขาด
เออ
อืม ถ้าเต็มเต็มใจจริงอ่ะถ้าอยากให้เสียบใส่สายน้ำเกลือ เปิด อยากได้หน่อยได้หลายก็เร่งเอานะถ้าจากให้มันเป็นจังสั้นแต่เด็ดนี่
เออ ป๊าด เจ้าสิใส่สารน้ำเกลือคือจั่งคนป่วยไปซั้นเถาะ
อืออยากให้
คือสิ คือนอนอย่างเดียวบ่ บ่ต้องลุกไปไสเลย
บ่ต้องลุกไป เดี๋ยวมันก็ไหลซึมซับเข้าไปเองนะคือน้ำเสาะ
เจ้าเจ้าสิบ่น็อกก่อนบ่
มันนอกบ่ได้หรอก
ฮะ
มันบ่เป็นตานอก
แม่นบ่
เอา เขาก็จะเร่งหลายตัวเขาก็เร่งน้อยๆตัวหนอมันมีอันสายให้เร่งอยู่
เออ เออ
ครับผม
เอามุกเด็ด ๆ อีกจักหน่อยอยู่ใน YouTube มันแบบมีคนอยากเบิ่งหลาย อยากอยู่ เบิ่งอันนี้หลายหลาย
มุกเด็ดๆเหรอ
ไอ้
มุกใดดีวะ
อิหยังเกาะอั่น
เดี๋ยว
กินเหล้ามีสไตล์อิหยังนั่นนะ ชายกินเหล้าก็เชา ชายมีสไตล์ ชายมีสเต็ป แต่ชายบ่มีเงิน บ่มีสตางค์อะนะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมุกมันก็นี่เดี๋ยวนี่กัน
บ่เอามุกนี้ก่อน เดี๋ยวเจ้าสิบ่ลืม
กินเหล้าให้เป็นยา
เออ
กินสุราให้เป็นประโยชน์
เออ
กินต้องมีสติ
เออ
ถึงเราจะไม่มีสตังค์ เราก็เซ็นกินเขาได้เออ
<laughs> โอ้ ตูดกินอยู่เนี่ย เขาเอิ้นขี้ถี่มักม่วนว่าซั้นเถาะ
แม่น ไว้
ไปกินนำหมู่นี่บ่ออกนำหมู่จักบาท
โอ้ยสิบอกหยังเขาเชื่อให้เขากินพอแห้งล่ะ
บ่ พอเหล้าหมด โอ้ สูกูปวดขี้ไปขี้ก่อนจั่งซี้บ่
โอ้ เออ
ตาย ตูดกินหมดมื้อหมดวันตั่วหนิ
มันเราใกล้สิเบิดในเขาฉีกตัวออกห่างเลย
<laughs> ฉีกตัวออก
รอให้มันซื้อมาใหม่เขายังก็กลับมาใหม่ครับผม นี่เราเป็นสเต็ป
กลับมาเขาสิบ่ไล่เจ้าหนีซะบ่
ที่ ว้ายบางเทียมันก็เอาเสียงพุ่นได้เสียงใต้โต๊ะพุ่นได้เห็นสายยางมาน่ะ
<laughs> เออ โอ๊ยตาย
อุ้ยอุ้ย สายมาแล้วเอาเราเสียงปึ๊บ
เสียงมันก่อนดอก เดี๋ยวมันสิมาตูดกินอยู่ตูดกินอีกว่ะ
อืม เออประมาณนั้นเลยเหมือนมัน
ก็ออกช่วยเขาแหน่แหมเนาะ
เหมือนมันจะรู้นิสัยใจคอชายเลยว่าโอ้โห
เขาบ่ได้รู้แค่นิสัย เขารู้ลึกกว่านั้นอีก
เขารู้หัดสันดาน
<laughs>
เห็นชายยางมามันเอาเหล่าเสียงเลย
เออ
ว้ายมีเงินซื้อกินแต่สูดื้อก็ว่าไปจังซี่แล้ว
เออ เออ
เออเห็นแต่มาเอาเสียง
เออ
ก็มีเงินซื้อกินคือกันแต่บ่ซื้อเราที่มันกินได้เบิดมือ
<laughs> ย
แต่เราซื้อเบิดมือมันก็บ่กินนี่ว่าเอา
ยะ เอ อย่างผ่านนี่บ่จำเป็นต้องเอิ้นแม่นบ่
บ่
ย่างไป อั่น อันนี้เลยบ่
เขาทำท่าบ่ฮู้บ่ชี้คือกัน
เออ
ไอ้พวกนั่งกินกันน่ะ
เออ
ให้เราไปวิทย์ก่อนได้ยินเสียงซุบซิบกัน
เออ มาแล้ว มาแล้วว่าซั้นเขาเจ้าว่า
อืม ให้เราไปวิทย์ก่อนเราจึงค่อยเอาขึ้นมาตั้ง
เออ เออ
อืม ใช้ก็ทำท่าแนมบ่เห็นดอก
<laughs>
แต่ท้ายก็จอบมาคือเก่าละวะ
เออ
บางเที่ยมันเสียงบ่ทัน
เออ
ท้ายก็บอกหมูฉุดเสียงของอยู่ของกินติ
<laughs> เออ
ใช้วางสิล่ะอืม ว้ายมันต้อง จนมุมอยู่ได้
ขอมุกเด็ด ๆ แหน่ลุงชายว่าซั้น ไอ้หลบ ๆ เลี่ยง ๆ กันดู
อ๋อ จะหลบ
หลบ ๆ เลี่ยง ๆ เดี๋ยวก็เที่ยงเดี๋ยวก็บ่าย
เดี๋ยว จะหลบจะอู้ก็ต้องหูตาไว จะหลบจะเลี่ยงเดี๋ยวก็เที่ยงเดี๋ยวก็บ่าย
เออ
ถ้าไม่อู้มันก็สู้ไม่ไหว
เออ มันบ่แม่นเดะ มันบ่แม่นกลอนนี้เดะ มันสิ
แม่นอันเดียวกันมันอันเดียว
<chuckles>
มัน
อ้าว แม่นก็แม่นซั้นนะ เอาก็เอาซะเอา
มันอันเดียวกันอืม
<chuckles>
เอาตัวนี้แหละครับจำไว้
เออ
เอาไปใช้ ประยุกต์ใช้ในอันภายภาคนะ
เออ
พวกเจ้าคอยรู้อยู่แล้วจังไดต้องมีคนหลบอยู่แล้ว เพราะว่าอืมเจ้านายมา
เออ
อืมอย่างประมาณนี้นะใช่เคยเป็นแล้ว
เจ้านายมาส่ำแบบขยันขันแข็งเฮ็ดงาน
อืมขยันขันแข็งเลยเออ
พอเจ้านายไปปุ๊บ
คึกคักอืม
หยิบโทรศัพท์มาแชตบัดทีนี้
แมน
<laughs> เล่นกับหมู่หยุ่งหยิ่ง
นั่นละ
ๆ ๆ
เออ
พอหัวหน้ามาปุ๊บ อุ๊ย เฮ็ดหน้าตั้งตาตั้ง ตา <chuckles> นะ <chuckles>
จะหลบจะเลี่ยงเดี๋ยวก็เที่ยงเดี๋ยวก็บ่าย
เออ
ถ้าจะหลบจะอู้มันก็ต้องหูตาไว
เออ
เยี่ยวเยี่ยวขี้ขี้เดี๋ยวก็สี่โมงครึ่งอืม ได้เวลาเลิกงานพอดี
<chuckles>
แทบจะไม่ได้เฮ็ดหยังได้มือนั่น
เอฟ ซี บุรีรัมย์เด้อครับ ขอบคุณมากครับผม ลุงชายก็อยู่บุรีรัมย์นะครับผม
ครับผม
อยู่อำเภอหยังเกาะ
ใช้อยู่อำเภอประโคนชัยครับผม
อำเภอปักโคนชัย หมู่บ้านอิหยัง
หมู่บ้านโนนศิลา
โนนศิลา
ตำบลเขาคอก
เออ
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เดี๋ยวว่าง ๆ จักมื้อหนึ่งพวกเราจะพาลุงชายไปเล่นบ้านนะครับ ไปบุรีรัมย์นะครับ แล้วสิพาไปเที่ยวต่อกาฬสินธุ์ ดินดำน้ำซุ่ม ปลาซิวบ่อนปานแขแก่งหางเขาว่า
ป่าสุมบอน เห็นหอดแค่แกงหางเขา
<chuckles> แขแก่งหาง
แม่น ครับผม
<chuckles> เออ ไอ้ ขออีกมุกกะดู มุก มันมีหลายมุกแหม ข้อยก็จำมุกบ่ได้หมด <chuckles>
มันก็เริ่มเป็นเนื้อกันเลย
โอ๊ย ข้อยตกใจขี้เกียม ขี้เกียจตัวนี้ เรามานั่งยามใดมันก็พ้อหน้ามาตลอดเดะ
มันอยากเห็นดาราเนาะ
<chuckles> อยากเห็นคนดังบ่
มันอยากเห็นซุปเปอร์สตาร์
เออ
อืมมันก็มาเฝ้าอยู่ที่ละโอ้
ลุงชายจะเมาบ่เมาเลาก็เป็นแบบนี้นะครับผม เลาเป็นสไตล์นี้ เลาจะย่างเซซ้ายเซขวาไปซั้นล่ะ
ครับผม
ย่างบ่เที่ยง แบบมันหูในหูในน้ำบ่เสมอกันจั่งซี้นะ
แม่นครับผม
<chuckles>
แม่นครับผมก็เป็นของผมแบบนี้แหละครับผม
เออ ให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนบ่ได้เนาะ เพราะมันเป็นส
มันเปลี่ยนบ่ได้แล้ว
มันเป็นสไต ล์ของเราแม่นบ่
มันซึมเข้าเส้นแล้ว
เออ
ครับผม
มันเป็นสไต
แต่ก็มีสตินะครับแต่บ่มีสตังค์
ล์ เออ คันมีสตางค์ต้องเฮ็ดแนวใด
อันมีสตังค์ก็ต้องไปเบิกแล้วเฮ้ย
<laughs> ไอ้ เจ้าเฮ็ดงานหยังซุมื้อนี้
โอ้ยอยู่เกาะครับผม
ธนาคาร ธนาคาร อยู่เกาะ เกาะหยัง เกาะสมุย เกาะเสม็ด เกาะ
บ่แม่นเกาะสมุยเกาะเสม็ดดอก
เกาะหยังซั้น
เกาะเขากินไปวันๆนี่แหละ
<laughs> เว้าเป็นตาซังแท้ เอ้า คือว่าเจ้าเฮ็ดงานอยู่ธนาคารมื้อนั้น
อุ้ยเขาไล่ออกแล้ว
เอ้า เป็นหยังคือไล่ออก
เขาว่าใช้ขยันเกินบ่ยอมกลับบ้านหลับนอนอย่างเขาไล่ไล่ออก
บ่ อุ๊ยตาย อุ๊ย หมายถึงหลับในหน้าที่ <chuckles>
ประมาณนั้นแหละครับผม
ตอนเฮ็ดนะในงานธนาคารน่ะ เฮ็ดงานอิหยัง ตำแหน่งอิหยัง
ไม่แต่ตอนอยู่ไปเดี๋ยวใช่จะว่าให้ฟัง
เออ
ตอนอยู่ไปรษณีย์
เออ
เหตุงานไปรษณีย์แล้วครับผม
เออ
บ่มันคนธรรมดาเด้อนี่
เออ
เขาอยู่แผนกยืนเลียสแตมป์แล้วพอ
<chuckles>
เขาไล่ออกใช้ก็มาสมัครงานธนาคาร
เออ
เขาให้ยืนยามอย่างเดียวเลย
แนมหยัง
เขาให้ยืนยาม
เป็น รอปภ. ว่าเถาะ
อย่าว่ารปภรักษาความปลอดภัยว่า
<laughs> มันบ่เดียวกันบ่ รอปภ
บ่ยศมันแตกต่างกันเด้
มันดูม่วนกว่ากันแม่นบ่
อืม
<chuckles> ตาย ตายถิ้มซื่อซื่อ <chuckles>
อืมถ้าจึงยืนสายไฟปันได้ขี่ขโมยสิมาสันได้เด้อ
<chuckles> ได้ขี้ขโมยสิมา จะช่วยขี้ขโมยลักของบ่
บ่ล่ะ
<laughs>
เขาให้ใช้ไปยืนสายไฟ
ไปยืนสายไฟ ไปยืนจั่งใดยืนสายไฟ ยืนแนวใด
ยืนสายไฟบ่แม่นว่ายืนสายนี่นะยืนแย่งไปแย่งมาจังซี่นะขี่ขโมยอยู่มายามใดนะเออ
<laughs> ยืนยืนสายไฟ <laughs>
นั่นละ
โอ๊ย <chuckles> ยืนสายไฟข้อยก็ว่ายืนอิหยังยืนสายไฟวะ <chuckles> ยืน
โอ้
ยืนสายไฟเจ้า
เขาบอกให้ใช้ไปเดินสายไฟ
เออไป
บ่ บ่แม่นว่าเดินสายไฟจังซี่เด้
เออ เดินจั่งใดซั้น
เดินสายไฟจังซี่ว่าขี่ขโมยสิมายามใดหยังซี่นะ
เอ อย่างสายไปสายมาเบิ่งขี้ขโมย
เออ
ก็ รอปภ. คักคักนั่นล่ะ
นั่นน่ะ โอ้ยมันบ่ใช่ก็ใกล้เคียง
<laughs>
เอามันดูดีกว่านี้นะเปียง
<chuckles> เอาว่าจั่งใดซั้น หน่วยรักษาความปลอดภัยว่าซั้นบ่
แม่นแห้ง
<chuckles> พูดพูดอย่าลืมฝากกดใจไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมใช่
มื้อนี้เฮาก็ มาไลฟ์สดมื้อแรกอยู่ใน YouTube นะครับ สวัสดีครับ คุณ คุณกิ่งนะครับผม ทักทายทุกผู้ทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์กันนะครับ
ครับผมครับใช่ครับ
แล้วก็จักหน่อยเข้าไปติดตามอยู่ใน Facebook เด้อเดี๋ยวพวกเราจะไลฟ์สดใน
จะกดติดตามเงินด้วยครับ
Facebook จังเข้าเนาะจักยี่สิบนาทีไลฟ์สดใน Facebook จะเข้า ตอนนี้ไลฟ์สดใน YouTube ก่อน
เดี๋ยวใช้ขอไปแก้ก่อนเด้อ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์แล้วจังแก้
เดี๋ยวใช้สิมาแล่ให้ไหมเอ้ยมาไล่ให้ไหม
มาแล้ว <laughs> โอ้ยหาแดกดากมันแล้วพะนะ <laughs> เดี๋ยวให้มันได้ถึงยี่สิบนาทีก่อนยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเขาจะไปอันนี้ตอนนี้สิบสามนาทีแล้ว
ครับ
อีกบ่กี่นาที
อืม
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวจะพาไปไลฟ์สดอยู่ Facebook Facebook ก็ดูลองมาแบบสำเนียงภาษาอังกฤษก็ดู
โอ้ เฟซบุ๊ก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำน้ำลายคือออกสองแขวหมดแขวบ่มี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจังหน่อยใช้จิบไปไล่อยู่ใน เฟซบุ๊ก
<laughs> โอ้น้ำลายเต็มโต๊ะอยู่บัดนี้
ครับผม
Facebook
อืมภาษาอังกฤษมันต้องสะกดหนักอยู่ไหน
เออ ไอ้ละอันก่อนนั่นก็ดูอัน
อะไรเหรอ
ทำงานเหงื่อออกอิหยังกันกินข้าวอะไร
อ๋อ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดก
เออ
แต่ถ้าทำงานเหงื่อไม่แตกแต่มันแดกเหงื่อย้อย
โอ้ เจ้าอะบ่เอานิสัยเจ้าของมาเว้าบ่
เว้ยอย่าบอกความจริง
<laughs> เดี๋ยวเขาสิรู้บ่
อืม เดี๋ยวเขาหู้
เออ
บักนี่กูบ่จ้างแล้วคันเป็นจังซี่
เออ
มันหลบอู้อู้เดี๋ยวมันต้องหูตาไว
เออ
หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงเดี๋ยวก็เที่ยงเดี๋ยวก็บ่าย
เออ
เยี่ยวเยี่ยวขี้ขี้เดี๋ยวก็สี่โมงครึ่ง
เดี๋ยวก็ได้เวลาเลิกงานแล้ว
อืม เดี๋ยวก็ได้เวลาเลิกงานแล้ว
เอาเสียงหล่อๆก็ดู สวัสดีครับ ไปดู
สวัสดีครับอืม
ผมชายรัชนนท์
ชาย ชายรัชนนท์นะครับผม
<chuckles>
อืม
เอาเอาแบบนายกก็ดู
แบบนั้นอยู่บ้าพ่อมันจะนั่นอย่าเดี๋ยวไปรอเลี้ยนเพิ่น
<laughs> เออ มื้ออื่นเราสิไปอัดเพลงเด้ มื้ออื่นสิพาลุงชายไป
ได้เลย
cover เพลงนะครับ ไปอัดเข้าห้องอัดนะครับ
ครับ
ก็สิมีลุงชาย มีผม แล้วก็มีพี่อาร์ตสามคน ตั้มอาร์ตแล้วก็ลุงชายนะครับสามคนจะไปอัดเพลง cover เพลงนะครับผม
ครับ
สิมีเพลง
สะกดเข้าไปเบิ่งนะเด้อ
เสียงตาน้อยของอ้ายอี๊ดโปงลางสะออน แล้วก็สิเป็นเพลง ใส่ใจได้แค่มองนะครับผมรอติดตามสองเพลงนี้แน่นอนมื้ออื่นจะไปอัด
เดี๋ยว
น่าจะได้ฟังเร็วๆนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวดีบ่ดีสิได้ฟังเสียงลุงชัยนะ
เออ
พอลุงชัยก็ร้องเพลงม่วนคือกัน
เออก็ได้ฟังเพลงเจ้าเหรอเพราะว่าไปอัดเพลงเจ้าเนาะพาเจ้าไปอัดเพลงนำเนาะ
ครับ
ร้องนำกันเนาะ
อืม
ก็ต้องมีเจ้าพร้อมเดะ
มันต้องดังพร้อมกัน
เออ ดังหยังดังไฟหรือดังฟืน
เอาแล้วลูกเพลงไม่ใช่มันก็ดังพร้อมกัน
เออ
เฮาสามคนเฮาก็ต้องดังพร้อมกันคือกัน
เออบ่ว่าแล้วเนาะเตาก็มีสามอันพอดีก็ดังไปทีนี้
โอ้ย
ผู้หนึ่งเอาขีดใต้ผู้หนึ่ง
โอ้ยก็บอกตัวไร อันบ่แม่นดังแนวนั้น
เอ้าดังแนวใดซะ
ชื่อเสียงเนี่ยมันต้องโด่งดังฉันได้ดัง
อ๋อ ชื่อเสียงต้องโด่งดัง
เออ
คนรู้จักทั่วประเทศจั่งซี้บ่
โอ้ ดังทะลุฟ้าเลยเด้
ปาดโธ่
ฮะ
ทะลุฟ้าก็สิดะดันก้อนเมฆขึ้นไปพู้นแหล้วซั้น
ว้ายมันก็ปานนั้นบานบังไฟ
อั่น อยู่ในหนังแหมคือเห็นแต่แบบก้อนเมฆแบบ คนไปยืนได้จั่งซี้แหม ชีวิตจริงมันยืนได้อยู่บ่ก้อนเมฆ
ก็เมฆมันยืนบ่ได้ดอก
เออ ยืนก็สิตกโป๊กพู้นล่ะเนาะ
โอ้ยหล่นตุบแล้วบ่แม่นไส้อิ๋วเว้ย
<laughs> เอ้าลองเฮ็ดหน้าไซอิ๋วเบิ่งกันดู
ไส้อิ๋วมัน ไส้อิ๋วมันขี่ก้อนเมฆได้เด้
ลองเฮ็ดหน้าไซอิ๋ว <laughs>
อืมไส้อิ๋ว
อั่น อั่น อ่างเถิดเทิงกันดู ตึงตึงมีเรื่องแล้วกันดู
อ่ะ อ่ะตื่นตื่น มีเรื่องแล้ว
คือคือแท้ <laughs> คือคือแท้เทิงเสียงเทิงท่า อะ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้พวกเราขอหยุดไลฟ์สดใน YouTube ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งต่ออยู่ใน Facebook เนาะ
ครับผม
ในเพจนะครับผม สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
อำลาพระจากนะครับผมสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ